เพื่อน Confucius ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวประโยคนึงไว้เมื่อพันปีก่อน เขาบอกว่า มนุษย์เราทุกคนมีสองชีวิต และชีวิตที่สองจะเริ่มต้นขึ้น ก็ต่อเมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียว ฟังดูงงไหมครับทำไมเราถึงมีสองชีวิต ในเมื่อเราเกิดหนเดียวตายหนเดียว ผมอยากให้นายลองมองย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองตั้งแต่วันแรกที่จำความได้ จนถึงวินาทีนี้ ชีวิตช่วงแรกของพวกเราทุกคน ผมขอเรียกมันว่า ชีวิตฉบับทดลอง The Rehearsal หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ชีวิตตามสั่ง ตั้งแต่เด็กเราไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองครับ เราใช้ชีวิตตามสคริปต์ที่คนอื่นเขียนให้ พ่อแม่บอกว่า เป็นเด็กดีนะลูก เราก็พยายามเป็นเด็กดีเพื่อให้ท่านรัก ครูบอกว่า ตั้งใจเรียนนะ จะได้เกรดดีๆ เราก็ท่องจำตำราเพื่อแลกกับคำชม สังคมบอกว่า เรียนจบต้องทำงานมั่นคงนะ ต้องแต่งงานนะ ต้องมีบ้านนะ เราก็ก้มหน้าก้มตาทำตาม checklist นั้น เราใส่หน้ากากซ้อนทับกันหลายชั้น หน้ากากลูกกตัญญู หน้ากากนักเรียนดีเด่น หน้ากากพนักงานดีเด่น หน้ากากสามีหรือภรรยาที่ดี เราแสดงบทบาทสมบูรณ์แบบจนเราลืมไปแล้วว่า ใบหน้าจริง ๆ ใต้หน้ากากนั้น หน้าตาเป็นยังไง เราใช้ชีวิตเหมือนกำลังซ้อมละคร เราคิดว่า เดี๋ยวทนเรียนไปก่อน เดี๋ยวความสุขจะมาเอง เดี๋ยวทนทำงานเก็บเงินไปก่อน เดี๋ยวชีวิตจริงจะเริ่มตอนเกษียณ เราผัดวันประกันพรุ่งความสุข เหมือนกับเรามีเวลาเหลือเฟือ เราใช้ชีวิตเหมือนเราเป็นอมตะ แต่นั่นแหละครับคือกับดัก เพราะชีวิตจริงไม่ใช่การซ้อม ไฟส่องมาที่เวทีแล้ว กล้องกำลังเดินอยู่ และเวลาของหนังเรื่องนี้กำลังลดลงทุกวินาที วันนี้ผมจะมาชวนนายก้าวข้ามเส้นแบ่ง เส้นแบ่งระหว่างชีวิตที่หนึ่งคือชีวิตที่ทำตามคนอื่น ไปสู่ชีวิตที่สองคือชีวิตที่เป็นของนายจริง ๆ และขอบอกไว้ก่อนเลยว่า การข้ามเส้นนี้มันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันจะเป็นความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายก่อนที่นายจะเป็นอิสระตลอดกาล ส่วนที่ หนึ่ง วิกฤตวัยกลางคน หรือการตื่นรู้ The Awakening จุดเปลี่ยนของชีวิตคนเรามักจะไม่มาในรูปแบบของของขวัญ แต่มันมักจะมาในรูปแบบของหายนะ สังเกตไหมครับทำไมคนเราถึงเปลี่ยนตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนที่เจอเรื่องร้ายแรง คนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นมะเร็ง จู่ๆก็เลิกแคร์เรื่องไร้สาระ แล้วลาออกไปทำตามฝัน คนที่เพิ่งหย่าร้าง จู่ๆก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองจนสวยเช้ง
คนที่เพิ่งตกงาน จู่ๆก็กล้าทำธุรกิจที่ฝันไว้ ทำไมต้องรอให้เจ็บเจียนตายก่อน ถึงจะกล้าใช้ชีวิต นักจิตวิทยาคาร์ล ยุง เรียกช่วงเวลานี้ว่า midlife crisis หรือวิกฤตวัยกลางคน แต่ผมอยากเรียกมันใหม่ว่า midlife awakening หรือการตื่นรู้กลางคัน มันคือช่วงเวลาที่หน้ากากที่นายสวมมาตลอดชีวิต มันเริ่มหนักเกินไป นายเริ่มถามตัวเองว่า ฉันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ฉันเหนื่อยแทบตายเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แล้วความสุขของฉันอยู่ตรงไหน ความรู้สึกกลวงข้างใน ความรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ นั่นไม่ใช่สัญญาณของโรคซึมเศร้าเสมอไปนะครับ แต่มันคือสัญญาณว่า วิญญาณของนายกำลังกรีดร้อง มันกำลังตะโกนบอกนายว่า เฮ้ย ผิดทางแล้ว นี่ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ ถ้านายกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ อย่าตกใจ และอย่ารีบไปหาหมอขอยาแก้เครียด แต่จงดีใจครับ เพราะนายกำลังยืนอยู่หน้าประตูของชีวิตที่สองแล้ว ประตูนรกที่ชื่อว่า ความคาดหวังของสังคมกำลังจะปิดลง และประตูสวรรค์ที่ชื่อว่า การเป็นตัวของตัวเองกำลังจะเปิดออก แต่อย่างที่บอก ไม่มีใครเดินผ่านประตูนี้ได้ตัวเปล่า นายต้องทิ้งสัมภาระบางอย่างไว้ข้างหลัง
ส่วนที่ สอง การฆ่าตัวตนจอมปลอม Ego Death สัมภาระที่นายต้องทิ้งคือสิ่งที่นายหวงแหนที่สุด นั่นคือภาพลักษณ์ หรือ อีโก้ ในชีวิตที่สอง นายต้องกล้าที่จะทำให้คนอื่นผิดหวัง ฟังไม่ผิดครับ ความกล้าที่จะถูกเกลียดคือใบเบิกทางสู่อิสรภาพ ตลอดชีวิตที่หนึ่ง นายกลัวการทำให้คนอื่นผิดหวัง นายยอมเรียนคณะที่พ่อแม่เลือก เพราะไม่อยากให้ท่านผิดหวัง นายยอมไปกินเหล้ากับเพื่อน ทั้งที่อยากนอน เพราะไม่อยากให้เพื่อนผิดหวัง นายยอมแบกงานของคนอื่น เพราะไม่อยากให้หัวหน้าผิดหวัง นายเป็นคนดีของทุกคน ยกเว้นตัวนายเอง นายทรยศความรู้สึกตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อแลกกับคำชมว่ายอดเยี่ยม การเข้าสู่ชีวิตที่สอง นายต้องเริ่มฝึกพูดคำว่า ช่างแม่ง ใครจะมองว่านายบ้าที่ลาออกจากงานมั่นคง ช่างแม่ง ชีวิตกูไม่ใช่ชีวิตมึง ใครจะมองว่านายแก่แล้วยังแต่งตัววัยรุ่น ช่างแม่ง เงินกู ความสุขกู ใครจะบอกว่านายเห็นแก่ตัวที่เลือกความสุขตัวเอง ช่างแม่ง ถ้าฉันไม่มีความสุข ฉันก็แบ่งปันให้ใครไม่ได้ นายต้องยอมฆ่าตัวตนที่เป็นคนแสนดีทิ้งไป แล้วปล่อยให้ตัวตนที่แท้จริง หรือ authentic self ได้เกิดมา มันเหมือนงูลอกคราบครับ มันเจ็บ มันทรมาน ผิวหนังเก่าที่เคยปกป้องนาย ตอนนี้มันคับแคบและอึดอัด นายต้องสลัดมันทิ้งเพื่อที่จะเติบโต อย่ากลัวที่จะเสียคนรอบข้างไประหว่างทาง เพราะคนที่รักนายที่เปลือกจะเดินจากไป แต่คนที่รักนายที่เนื้อแท้จะยังอยู่ และนั่นคือการคัดกรองคนที่มีคุณภาพที่สุดเท่าที่ชีวิตจะให้ได้
ส่วนที่ สาม ความตายคือที่ปรึกษา Memento Mori แล้วเราจะเอาความกล้ามาจากไหน ในเมื่อความกลัวมันฝังรากลึกขนาดนี้ เคล็ดลับของชีวิตที่สองคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความตายครับ คนส่วนใหญ่กลัวความตาย พยายามหนี ไม่พูดถึง แต่คนที่ใช้ชีวิตที่สองจะใช้ความตายเป็นที่ปรึกษา ชาวสโตอิกมีคำสอนว่า Memento Mori จงระลึกไว้เสมอว่าเจ้าต้องตาย ไม่ใช่ให้หดหู่ แต่เพื่อให้ตาสว่าง ลองจินตนาการว่า ถ้านายรู้ตัวว่านายเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งปี นายจะยังแคร์ไหมว่าป้าข้างบ้านจะนินทานนายว่ายังไง นายจะยังทนนั่งทำงานที่เกลียดไหม นายจะยังโกรธแฟนเรื่องยาสีฟันไหม ไม่เลย เรื่องไร้สาระพวกนั้นจะหายวับไปกับตา เหลือไว้แต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ นายจะอยากกอดคนที่รักให้นานขึ้น นายจะอยากทำในสิ่งที่ฝันให้สำเร็จ นายจะอยากหัวเราะให้ดังขึ้น นายจะอยากพูดความจริง เห็นไหมครับ ความตาย ลอกเปลือกจอมปลอมออกจนหมด ในชีวิตที่สอง นายไม่ต้องรอให้หมอบอกว่านายเป็นมะเร็ง นายแค่พกความตายใส่กระเป๋าไปด้วยทุกวัน ทุกเช้าที่ตื่นมา ถามตัวเองหน้ากระจกว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันจะยังทำสิ่งที่กำลังจะทำนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ติดติดๆกันหลายวัน แสดงว่านายต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้ว สตีฟ จ็อบส์ใช้คาถานี้เปลี่ยนโลก และนายก็ใช้คาถานี้เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เช่นกัน ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นตัวกระตุ้นให้เราเริ่มมีชีวิต
บทสรุปวันแรกของชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อน นายไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ต้องรอให้แก่เฒ่า ไม่ต้องรอให้สูญเสียใครไป ถึงจะเริ่มชีวิตที่สองได้
นายเริ่มได้เดี๋ยวนี้ วินาทีที่นายตระหนักรู้ว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้อมตะนี่หว่า เฮ้ย ฉันมีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองนี่หว่า วินาทีนั้นแหละ ชีวิตที่หนึ่งได้จบลงแล้ว และตอนนี้ นายกำลังยืนอยู่ที่จุดสตาร์ทของชีวิตที่สอง ชีวิตที่นายไม่ต้องแสดงละครอีกต่อไป ชีวิตที่นายไม่ต้องขออนุญาตใครเพื่อที่จะมีความสุข ชีวิตที่ทุกวินาทีมีความหมาย เพราะนายรู้ว่ามันมีวันหมดอายุ อย่าใช้ชีวิตเหมือนคนละเมออีกต่อไป ตื่นเถอะครับ ลืมตาขึ้นมาดูโลกที่สวยงามใบนี้ กินของอร่อยให้รู้รส กอดคนที่รักให้รู้สึกถึงความอบอุ่น ทำงานด้วยจิตวิญญาณ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าตั๋วที่ได้เกิดมา เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปหรอก แต่เราจะเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ครับ ชีวิตที่เป็นของนายอย่างแท้จริง ออกไปใช้มันซะ สวัสดี